สวัสดีครับ วันนี้มิกไม่ได้จะชวนมานั่งเถียงกันว่ารถถังคันไหนเกราะหนากว่ากัน หรือปืนยาวกว่ากันกี่มิลนะครับ เพราะเรื่องที่โหดจริงๆของวันนี้ไม่ใช่รถถังหนึ่งคัน แต่คือโรงงานที่ทำให้รถถังเกิดซ้ำได้ ผลิตต่อเนื่องได้ ซ่อมได้ อัปเกรดได้ และทำให้กองทัพมีของใช้จริงไปได้เป็นสิบปีครับ เคสที่ชัดมากช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า คือ Altay รถถังหลักของตุรกี หลายคนเห็นข่าวว่าส่งมอบล็อตแรกแล้วก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ส่งมอบกี่คันเอง แต่ถ้ามองแบบคนซื้อแบบนักลงทุนและแบบคนทำอุตสาหกรรม มิกอยากให้มองใหม่ว่าการส่งมอบครั้งนี้มันคือสัญญาณว่าโครงการที่ลากยาวมานานกำลังขยับเข้าสู่เฟสที่สำคัญที่สุดคือเฟสผลิตจริงในเชิงอุตสาหกรรมครับ งั้นคำถามหลักของคลิปนี้คือ ประเทศที่เคยพึ่งพาการนำเข้าก็จะปิดวงจรผลิตของตัวเองได้จริง ต้องชนะอะไรบ้าง และ Altay บอกเราเรื่องนั้นได้ยังไง เริ่มจากภาพเหตุการณ์ก่อนครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ตุรกีจัดงานที่มีความหมายทางสัญลักษณ์มาก เพราะในงานเดียวกันเขาทำสองอย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือส่งมอบรถถัง Altay ชุดแรกให้กองทัพ และอย่างที่สองคือเปิดโรงงานศูนย์การผลิตยานเกราะรุ่นใหม่ของ BMC ที่เขตการามันคาซาน ใกล้อังการา พูดง่ายๆคือไม่ใช่แค่โชว์ของ แต่เปิดลายผลิตให้เห็นว่าเราจะทำจริงแล้วนะ ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะหลายโครงการทั่วโลกทำต้นแบบได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่ทำยากกว่าคือทำให้ผลิตซ้ำได้ ต้นแบบทำได้ หนึ่งถึงสอง คัน แต่พอจะทำ ห้าสิบ คัน หนึ่งร้อย คัน สองร้อยสิบ คัน ปัญหาจะวิ่งเข้ามาพร้อมกันหมด ตั้งแต่คุณภาพชิ้นส่วนไปจนถึงกำลังคน และถ้าคุมระบบไม่ได้ โครงการจะกลายเป็นของแพงที่ทำได้แค่บางคัน แล้วกองทัพก็ต้องกลับไปพึ่งของนอกเหมือนเดิมครับ ทีนี้ถ้าถามว่า Altay คืออะไร ภาษาเข้าใจง่าย มิกสรุปว่า Altay คือความพยายามของตุรกีในการสร้าง main battle tank ของตัวเอง ให้กลายเป็นกระดูกสันหลังของกำลังยานเกราะในอนาคต และคำว่ากระดูกสันหลังนี่แหละครับ ที่ทำให้เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องคุยเรื่องระบบสนับสนุน เช่น อะไหล่ การซ่อมบำรุง การฝึก การรับประกัน การอัปเกรด และการ support ระยะยาว เพราะรถถังที่ดีไม่ใช่รถถังที่สเปคสวยที่สุด แต่คือรถถังที่ใช้งานได้ต่อเนื่อง และพร้อมรบได้จริงตลอดการใช้งานครับ ของหนักแบบนี้ถ้าล่มตอนซ่อมอะไหล่ไม่มี หรือผู้ผลิตไม่ support สุดท้ายมันจะกลายเป็นของจอดที่กินงบและกินกำลังคนไปเรื่อยๆ และตรงนี้เองพาเราไปยังประเด็นที่มิกคิดว่าเป็นแก่นที่สุดของการทำรถถังเองครับ นั่นคือของยากที่สุดไม่ใช่ตัวถัง ไม่ใช่ป้อมปืน แต่คือเครื่องยนต์ เกียร์ และระบบส่งกำลัง หรือที่หลายคนเรียกรวมๆว่า Powerpack เวลาเราดูรถถังเรามักมองเกราะมองปืน มองภาพลักษณ์ แต่ถ้าคุยกับคนซ่อม คนโรงงาน หรือคนจัดซื้อ เขาจะพูดคำเดียวกันบ่อยมากว่า Powerpack นี่แหละ คือคอขวด เพราะถ้า Powerpack ไม่มาทุกอย่างไม่เดิน คุณทำตัวถังได้ ทำระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่ถ้าเครื่องยนต์กับเกียร์ไม่พร้อม คุณก็ผลิตรถถังแบบส่งมอบเป็นล็อตไม่ได้ครับ โลกความจริงมันโหดตรงนี้ด้วยเหตุผลแบบตรงไปตรงมามากๆ คือ หนึ่ง การทำเครื่องยนต์แรงม้าสูงให้ทนและเชื่อถือได้ในสภาพโหดๆมันยาก สอง เกียร์ของรถถังต้องรับแรงบิดหนักมากและต้องเสถียร สาม ประเทศที่ทำได้จริงมีไม่เยอะ และการส่งออกก็มีเงื่อนไขทางการเมือง ตุรกีเองก็เดินเส้นทางนี้ครับ ภาพรวมที่เล่าในสาธารณะคือระยะแรกของการผลิตมักถูกคาดหมายว่าจะใช้ Powerpack จากต่างประเทศสำหรับบางส่วนของล็อตเริ่มต้น เพื่อปลดล็อกลายผลิต ให้ระบบทั้งก้อนเริ่มเดินก่อน แล้วค่อยเพิ่มสัดส่วนของในประเทศในช่วงถัดไปตามแผน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตชิ้นส่วนมากขึ้น หรือการพัฒนา Powerpack ในประเทศให้พร้อมจริง มิกอยากพูดตรงๆว่าการใช้ของต่างชาติในเฟสแรกไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ มันคือวิธีทำให้โรงงานมีงานจริง คนมีทักษะจริง supply chain เริ่มนิ่งจริง แล้วค่อยไต่สู่ความเป็นของตัวเองมากขึ้น เพราะถ้ารอให้ทุกอย่างต้องเป็นของในประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรก หลายโครงการก็จะรอไม่ไหว แล้วก็จะหลุดจากแผนจนต้องเริ่มใหม่ พอกลับมาที่โรงงานใหม่ของ BMC ประเด็นจึงไม่ใช่แค่โรงงานใหญ่แค่ไหน แต่มันคือสัญญาณของคำว่าทำซ้ำได้และสร้างระบบสนับสนุนได้ ในข่าวมีการพูดถึงเป้าหมายกำลังผลิตระดับประมาณ แปด คันต่อเดือน ซึ่งถ้าคิดเป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆก็เกือบ หนึ่งร้อย คันต่อปี แต่ให้เข้าใจไว้ก่อนนะครับ นี่คือเพดานของกำลังการผลิต ไม่ใช่คำสัญญาว่าจะทำได้ทุกเดือนแบบเป๊ะๆ เพราะโลกจริงมันมีเรื่องแรงงาน เรื่องอะไหล่ เรื่องคุณภาพ และเรื่องงบประมาณ แต่การกล้าพูดตัวเลขระดับนี้ แปลว่าเขาไม่ได้คิดจะทำแค่ไม่กี่คันแล้วจบ เขากำลังวางโครงอุตสาหกรรมที่ต้องผลิตซ้ำได้ และสิ่งที่คนซื้อให้ความสำคัญมากคือแพ็กเกจสนับสนุน เช่น การรับประกัน การ support โลจิสติก และการดูแลระยะยาว เพราะบางครั้งเรื่องที่ทำให้ของพร้อมรบหรือไม่พร้อมรบ ไม่ใช่เกราะ ไม่ใช่ปืน แต่คืออะไหล่และทีม support ในปีที่ เจ็ด ปีที่ สิบ ปีที่ สิบห้า ครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวจบ มิกสรุปตารางสเปค Altay แบบภาษาที่เข้าใจง่ายไว้ตรงนี้นะครับ และมิกจะไล่กรอบราคา ROM ไว้ในตารางเดียวกัน เพื่อให้เห็นสเกลแบบคนไทย ตารางนี้มิกไม่ได้ทำไว้ให้ทุกคนท่องตัวเลขนะครับ มิกทำไว้เพื่อให้เห็นตรรกะของโครงการว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง และอะไรคือจุดที่ทำให้โครงการสำเร็จหรือสะดุด อย่างแรกตัวเลขหลายช่องเป็นข้อมูลสาธารณะ ซึ่งในโลกของรถถังมันมีธรรมชาติคือแหล่งข่าวอาจให้ตัวเลขไม่ตรงกัน เพราะบางอย่างเป็นข้อมูลอ่อนไหว บางอย่างขึ้นกับรุ่นย่อย และบางอย่างก็เป็นคนละนิยามกัน เช่น นับรุ่นต้นแบบกับรุ่นผลิตจริงปนกัน หรือรวมไม่รวมอุปกรณ์บางส่วน ดังนั้นให้มองตารางนี้เป็นภาพรวมมากกว่าเอาไปชี้ขาดว่าใครพูดผิดใครพูดถูกนะครับ อย่างที่สอง เรื่องที่ทุกคนชอบติดกับดักคือสเปควันแรก แต่คนซื้อจริงจะสนใจว่าพร้อมใช้ในปีที่เจ็ด ปีที่สิบ ปีที่สิบห้า ยังไงมากกว่า เพราะรถถังที่เก่งในสเปค ถ้าอะไหล่ไม่มา ช่างซ่อมไม่พร้อม ซอฟต์แวร์ไม่อัปเดต หรือผู้ผลิตไม่ support มันก็จะกลายเป็นของจอดได้เหมือนกัน นี่คือเหตุผลที่มิกใส่หัวข้อแพ็กเกจสนับสนุนไว้ในตารางด้วยครับ อย่างที่สาม เรื่องกำลังผลิต แปด คันต่อเดือน ให้เข้าใจว่าเป็นเป้าหมายเพดานของไลน์ ไม่ใช่คำสัญญาว่าจะทำได้ทุกเดือนแบบไม่สะดุด เพราะการผลิตจริงต้องผ่านช่วงไต่คุณภาพ ไต่กำลังคน และไต่ supply chain แต่การมีไลน์และมีเป้าหมายระดับนี้คือสัญญาณว่าเขาคิดแบบผลิตซ้ำได้ ไม่ใช่ทำโชว์ไม่กี่คันครับ และอย่างสุดท้ายเรื่องราคา มิกใส่เป็นกรอบปลอม และแปลงเป็นบาทเพื่อให้คนไทยเห็นสเกลเท่านั้น เพราะดีลอาวุธจริงๆ ราคาจะเปลี่ยนมากตามสิ่งที่รวมในแพ็กเกจ เช่น อะไหล่ กระสุน รถซ่อม เครื่องฝึก สัญญาณ support และโครงสร้างพื้นฐาน ดังนั้นตัวเลขในตารางให้ใช้เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่เป็นใบเสร็จครับ สรุปคือสเปคเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่สิ่งที่ทำให้กองทัพใช้ได้จริง สิบ ปีคือแพ็กเกจสนับสนุน มาตรฐานการซ่อม อะไหล่ การฝึก และที่หนักที่สุดคือ Powerpack ที่เป็นคอขวดของการผลิต นี่แหละครับ ที่ทำให้การเปิดโรงงานพร้อมการส่งมอบล็อตแรก มันเป็นข่าวใหญ่กว่าการโชว์รถถังคันเดียวครับ แล้วถ้าถามเรื่องแผนส่งมอบ มิขอเล่าแบบเข้าใจง่ายนะครับ ภาพรวมที่สื่อท้องถิ่นมักรายงานคือ ปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นการเริ่มส่งมอบจำนวนเล็กน้อย เพื่อเปิดทางให้หน่วยเริ่มรับเข้าระบบ และให้สายการผลิตนิ่งขึ้น จากนั้นช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบแปด จะค่อยๆไต่จำนวนตามความพร้อมของโรงงานและ supply chain และในระยะถัดไปจะมีการพูดถึงการขยับจากรุ่นระยะแรกไปสู่รุ่นที่สุกงอมมากขึ้น เมื่อชิ้นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะด้าน Powerpack และระบบสนับสนุนมีความพร้อมในประเทศมากขึ้น นี่เป็น pattern ปกติของอุตสาหกรรมหนักครับ คือเริ่มน้อย คุมคุณภาพ แล้วค่อยเร่ง ไม่ใช่เปิดทีเดียวเป็นร้อยคัน พอมาถึงจุดนี้หลายคนจะถามต่อว่าตุรกีโตด้านอุตสาหกรรมกลาโหมได้ยังไง มิกสรุปแบบเล่าเรื่องให้เข้าใจง่ายนะครับ สิ่งแรกคือรัฐวางเป้าหมายระยะยาว งานกลาโหมไม่ใช่สตาร์ทอัพที่ทำไม่กี่เดือนแล้วเปลี่ยนทิศ ถ้ารัฐไม่ชัด เอกชนไม่กล้าลงทุนเครื่องจักร คนและ supply chain สิ่งที่สองคือการสร้างคลัสเตอร์ ไม่ใช่มีผู้ประกอบหลักรายเดียว เพราะรถถังหนึ่งคันเกิดจากบริษัทจำนวนมาก ถ้าคลัสเตอร์ไม่เกิด สุดท้ายก็ต้องนำเข้าชิ้นส่วนสำคัญอยู่ดี และสิ่งที่สามคือการให้ความสำคัญกับการซ่อมและการสนับสนุนพอๆกับการผลิต เพราะผลิตได้ยังไม่พอต้องดูแลได้ด้วย ไม่งั้นของเทพแค่ไหนก็กลายเป็นของจอดครับ ทีนี้กลับมาที่เรา มิกไม่ได้กำลังบอกว่าไทยต้องทำรถถังเองนะครับ แต่คลิปนี้เป็นบทเรียนว่าถ้าเราพูดคำว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เราต้องรู้ว่าเรากำลังพูดถึงระบบทั้งก้อน ไม่ใช่แค่ประกอบแล้วติดธงชาติ มันคือคน เครื่องจักร มาตรฐานคุณภาพ ไปจนถึงอะไหล่และการฝึก ถ้ามิกต้องตอบแบบตรงๆว่าถ้าไทยอยากเริ่มแบบไม่เจ็บตัวเกินไป ควรเริ่มจากตรงไหน มิกมองว่าเริ่มจากส่วนที่ทำให้ของพร้อมใช้ก่อนครับ เช่น งานซ่อมบำรุงที่ลึกขึ้น งานอะไหล่และการจัดการคลัง งานตรวจสภาพ และงานฝึกช่าง เพราะต่อให้เราไม่ได้ผลิตตัวรถทั้งคัน แต่สิ่งนี้ลดการพึ่งพา และการเพิ่มความพร้อมรบได้จริง และถ้าวันหนึ่งจะขยับไปสู่การผลิตที่ใหญ่ขึ้น อย่างน้อยเราก็จะมีฐานคนและฐานระบบรองรับ ไม่ใช่เริ่มจากศูนย์ อีกมุมที่หลายคนมักอยากรู้คือ แล้วมีใครขอซื้อแล้วหรือยัง ณ ตอนนี้ถ้าอิงจากข้อมูลสาธารณะที่ถูกพูดถึงต่อเนื่องที่สุด กาตาร์คือชื่อที่โผล่มาบ่อยมาก เพราะมีรายงานตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ว่ามีข้อตกลงดีลเพื่อจัดหา Altay ในระดับประมาณ หนึ่งร้อย คัน และกาตาร์ก็ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับฝั่งอุตสาหกรรมของ BMC ในภาพใหญ่ด้วย แต่ประเทศอื่นๆที่ถูกพูดถึงเช่น ปากีสถาน ซาอุ หรือบางประเทศที่เคยแสดงความสนใจในงานอุตสาหกรรม ส่วนมากยังอยู่ในระดับสนใจ คุย ติดตาม มากกว่าข่าวประกาศออเดอร์ที่ชัดแบบเดินส่งมอบทันที ดังนั้นช่วงนี้มิกมองว่าเส้นแบ่งสำคัญคือ หลังจากตุรกีพิสูจน์ว่าไลน์ผลิตเดินได้ต่อเนื่อง supply chain ไม่สะดุด และ package support ทำงานจริง รายชื่อลูกค้าต่างประเทศจะเริ่มชัดขึ้นเองครับ ถ้าคุณจำคลิปนี้ได้แค่ประโยคเดียว มิกอยากให้จำประโยคนี้ครับ Altay ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่รถถังคันแรก แต่คือโรงงานและระบบที่ทำให้ผลิต ซ่อม และอัปเกรดได้ต่อเนื่อง ก่อนจบมิกอยากโยนคำถามให้ทุกคนช่วยกันคิดนะครับ ถ้าวันหนึ่งไทยอยากลงทุนในอุตสาหกรรมกลาโหมแบบจริงจัง คุณคิดว่าเราควรเริ่มจากอะไรที่สุด เริ่มจากอะไร เริ่มจากการซ่อมระบบ เริ่มจากการฝึก หรือเริ่มจากการผลิตชิ้นส่วนบางประเภท คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบแนวคลิปแบบดูเป็นผู้ซื้อและมองภาพอุตสาหกรรม มิก็ฝากกดไลค์ กดซับ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ